เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเรา หลังจากมีคิวทำศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศกับทางสิงโตเนื้อเงินครามเชลซีที่สนามเวมบลีย์ซึ่งจะเป็นการชิงแชมป์รายการแรกของทีมเรา จากเส้นทางการลุ้นแชมป์ทั้งสี่รายการในฤดูกาลนี้อีกด้วย โดยความพร้อมของทีมเราล่าสุดก็มีข่าวให้แฟนบอลได้เฮกันแบบสุดเสียงหลังจากทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์น่าจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บและฟิตทันกลับมาลงสนามได้ในเกมคืนวันอาทิตย์ในการเผชิญหน้ากับทีมเก่าของเขา ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงระหว่างการเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์สู้ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทำให้เขาต้องหายหน้าจากการช่วยเหลือทีมของเราไปนานร่วมหนึ่งเดือน อย่างไรก็ตามเขาก็กลับมาลงสนามเป็นตัวสำรองได้ในเกมกับทางเบรนท์ฟอร์ดและระเบิดฟอร์มเทพในทันทีด้วยการทำไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมนัดดังกล่าวช่วยให้ทีมของเราคว้าชัยชนะมาแบบขาดลอยถึงสี่ประตูต่อหนึ่ง แม้กระนั้นเจ้าตัวก็ดันมามีอาการบาดเจ็บซ้ำอีกในช่วงท้ายเกมดังกล่าวทำให้ทางเยอร์เก้นคล็อปป์และทีมแพทย์ของสโมสรตัดสินใจร่วมกันที่จะไม่ใส่ชื่อของเขาในเกมกับทางลูตันทาวน์เมื่อกลางสัปดาห์เพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน อย่างไรก็ตามล่าสุดทางโดมินิกคิงนักข่าวคนดังของ Daily Mail สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็ออกมายืนยันว่าซาร่าจะฟิตทันพร้อมกลับมาลงสนามได้ในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์กับทางเชลซีตอนสุดสัปดาห์นี้ ผมคิดว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าจะหายกลับมาได้ทันนะคิงกล่าว ผมมีความรู้สึกจริงๆว่าซาร่าจะได้ลงสนามในเกมนี้แต่สำหรับทางดาร์วินนูนเยสนั้นผมยังไม่ค่อยมั่นใจ ไหนๆก็พูดถึงความพร้อมของทีมเราสำหรับเกมรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพกับทางเชลซีกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาทำนายทายทักจากทางฝั่งเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกหลังระดับตำนานของทีมเราถึงผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในการแข่งขันนัดดังกล่าวกันบ้างดีกว่า แน่นอนว่าด้วยความที่เขาเป็นอดีตนักเตะเก่าของทีมเราประกอบกับตามหน้าเสือเองลิเวอร์พูลก็ดูเหนือกว่าทางเชลซีอย่างชัดเจนหลังจากเพิ่งถล่มเอาชนะพวกเขามาได้แบบหมาดๆถึงสี่ประตูต่อหนึ่งที่สนามแอนฟิลด์ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา นั่นจึงทำให้ทีมของเราเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์คาราบาวคัพในฤดูกาลนี้มาครองได้สำเร็จ แต่ระหว่างที่ทางคาราเกอร์ไปออกรายการกับทาง The Red Men ที วี ผู้ร่วมดำเนินรายการดังกล่าวก็ได้มีการสอบถามความคิดเห็นส่วนตัวของเขาออกมาเลยว่าเจมี่นายคิดว่าผลสกอร์ของเกมการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพจะออกมาเป็นเท่าใดกัน เมื่อได้ยินคำถามมาเช่นนั้น เขาก็ได้ตอบกลับมาแทบจะทันทีเลยว่ามันจะเป็นชัยชนะของทางลิเวอร์พูลที่สองประตูต่อหนึ่งและหนนี้จะไม่ซ้ำรอยเกมนัดชิงชนะเลิศเมื่อสองปีที่แล้วที่ต้องมีการลากยาวไปถึงการดวลลูกจุดโทษด้วย ผมคิดว่ามันจะเป็นชัยชนะของลิเวอร์พูลที่สองประตูต่อหนึ่งนะ คาราเกอร์กล่าว ผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่มีความสูสีกัน แต่หากถามว่ามันจะต้องไปต่อเวลาพิเศษกันเลยหรือไม่ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นหรอกนะ มันจะเป็นการเอาชนะได้ในช่วงเวลาปกติ ผมไม่ได้แคร์เรื่องอื่นเลย ก็ขอแค่ให้เราคว้าชัยชนะได้ก็พอ แน่นอนว่าการเจอกันในหนนี้ไม่ใช่การลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ เชลซีเองก็คงทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าการเจอกันในครั้งก่อน และสนามเวมบลีย์เองก็สุดยอดมาก มันจะเป็นเกมที่ยากมากกว่าการลงเล่นที่แอนฟิลด์ของเราอย่างแน่นอน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมเรา ที่จะเข้ามาสารงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลกันบ้าง หนึ่งในแคนดิเดตที่สำคัญที่สุดณเวลานี้ก็คือชาบี้ อลอนโซนายใหญ่ไฟแรงของห้างขายยาไบเออร์ เลเวอร์คูเซนที่นำทีมรั้งเป็นตำแหน่งจ่าฝูงของตารางบุนเดสลีกาอยู่ในเวลานี้ ทว่าเราก็ต้องออกแรงแย่งตัวเขากับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่อยากจะได้ตัวเขาไปคุมทัพแทนที่ของทางโทมัสทูเคิลนายใหญ่คนปัจจุบันที่ก็มีการยืนยันออกมาแล้วโดยเช่นเดียวกันว่าจะอำลาตำแหน่งไปหลังจากสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ล่าสุดทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากทาง Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมันก็ออกมายืนยันว่าทั้งสองสโมสรมีการติดต่อไปหาตัวของทางอลองโซแล้วแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียเองก็จะเริ่มทำใจแล้วว่าโอกาสได้ตัวทางอลองโซมีไม่มากเมื่อเทียบกับทางลิเวอร์พูลที่ดูมีภาษีดีกว่า ข่าวเกี่ยวกับชาบี้ อลองโซ พลัตเทนเบิร์กโพสต์ลงใน X ส่วนตัวของเขา ลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อไปหาตัวแทนของชาบี้ อลองโซเรียบร้อยแล้วนะ เช่นเดียวกันกับทางบาเยิร์นมิวนิกหากทางอลองโซได้ตัดสินใจย้ายออกจากเลเวอร์คูเซนในช่วงซัมเมอร์นี้มันก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างทางลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นมิวนิก แต่แม้กระนั้นที่บาเยิร์นเอง พวกเขาก็รู้ตัวดีว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะได้ตัวอลองโซเข้าไปคุมทีม แต่เขายังคงเป็นตัวเลือกที่พวกเขาอยากจะได้ตัวมาทำงานแทนที่ของทางโทมัสทูเคิลอย่างที่มันมีการรายงานข่าวกันออกไป ทั้งนี้นอกจากคำยืนยันของทางพลัตเทนเบิร์กแล้ว มันก็ยังมีการวิเคราะห์กันต่อเนื่องไปด้วยว่าสาเหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะความสัมพันธ์ของเจ้าตัวกับทางลิเวอร์พูลและการที่เขาไม่อยากจะทรยศทางเลเวอร์คูเซ่นนั่นเอง มาพูดถึงเรื่องของชาบี้อลองโซกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูคำยืนยันอีกหนึ่งเสียงที่ไปในทิศทางเดียวกัน และยังคงมาจากสื่อของฝั่งประเทศเยอรมันอีกด้วย กับทางจอร์จโฮเนอร์นักข่าวจากทางเดอะคิกเกอร์ที่ก็ได้ชี้ว่าอลองโซมีแนวโน้มที่จะเลือกทางลิเวอร์พูลมากกว่าบาเยิร์นมิวนิก ชาบี้อลองโซเป็นตัวเลือกลำดับแรกของบาเยิร์นมิวนิกเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคาร์ลไฮน์ส ลูมินิเก้ชื่นชอบเขาเป็นอย่างมาก โฮเนอร์กล่าว เขาเป็นแฟนบอลตัวยงของชาบี้ตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นนักเตะ และทั้งคู่ก็ยังมีการติดต่อกันอยู่ด้วย แน่นอนว่าบาเยิร์นพร้อมที่จะทำทุกอย่างเท่าที่พวกเขาจะทำได้ เพื่อโน้มน้าวให้อลองโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่จากสิ่งที่ผมได้ยินมาจากแหล่งข่าวของผมที่ประเทศอังกฤษ และรวมถึงแหล่งข่าวอีกหนึ่งหรือสองแหล่งจากที่ในประเทศเยอรมันเองด้วย พวกเขาก็บอกตรงกันหมดว่าอลองโซมีการพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลไปแล้ว และผลก็ออกมาในเชิงบวกมากๆด้วย จากที่ผมทราบมาการพูดคุยยังคงดำเนินไป และมันก็มีความเข้มข้นเป็นอย่างมากในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ในตอนนี้ชาบี้กำลังคิดว่าอะไรคือตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวของเขา บางทีมันอาจจะเป็นลิเวอร์พูล บางทีมันอาจจะเป็นการอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นต่อไปอีกสักปี เพราะเขาชื่นชอบงานที่นั่นมากๆทั้งนี้นั่นเป็นสองตัวเลือกแถวแรกของเขา แต่บาเยิร์นเองก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง ในความคิดของผมแล้ว ชาบี้เป็นคนฉลาด เขาจะเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุด เขาเข้ามาคุมทีมเลเวอร์คูเซ่นตอนอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด และจากนั้นเขาก็สร้างทีมของตัวเองขึ้นมาในช่วงซัมเมอร์ ในตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขามีทีมที่เล่นได้ตามสไตล์ที่เขาต้องการ นี่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เขาจะนำมาพิจารณา หากคุณดูทางบาเยิร์นพวกเขาแทบจะต้องเปลี่ยนนักเตะใหม่เกือบทั้งทีม แล้วผมก็ไม่รู้ว่าชาบี้เองจะอยากมาเสี่ยงด้วยไหม หรือเขาอยากจะไปสโมสรที่ทุกอย่างลงตัวหมดแล้ว หากคุณดูลิเวอร์พูลถึงทางเยอร์เก้นคล็อปจะอำลาทีมไป แต่เขาก็ทิ้งทีมที่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเอาไว้ให้ ดังนั้นอลองโซจะได้รับมอบทีมที่ดีต่อมา เรื่องทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้จะมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจของเขาว่าจะเลือกเดินไปในทิศทางไหน หลังจากฟังความคิดเห็นจากคนอื่นกันมาเยอะแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจของทางชาบี้อลองโซเองถึงประเด็นนี้กันบ้าง ในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางไมล์ศูนย์ห้า นักข่าวก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการยิงคำถามแบบตรงๆใส่ตัวอลองโซถึงความสนใจจากทางลิเวอร์พูลและทางบาเยิร์นมิวนิกดังกล่าว ทว่าแม้ว่าเขาจะพยายามเลี่ยงตอบคำถามเหล่านั้น แต่ก็มีการยืนยันว่าข่าวลือกับทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง ซึ่งตรงกันข้ามกับทางลิเวอร์พูลที่เขาไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นออกมาเลย ข่าวกับทางบาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลนะหรอ ผมยังไม่มีข่าวอะไรใหม่ที่จะให้พูดถึงเรื่องเหล่านั้นนะ อลองโซกล่าว ในตอนนี้ผมยังคงเป็นโค้ชของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่ และเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่มีความชัดเจน ส่วนเรื่องของอนาคตผมยังไม่มีข่าวอะไรใหม่ที่จะให้พูดถึงกัน หากถามว่าผมได้รับโทรศัพท์จากทางบาเยิร์นมาแล้วหรือไม่ นั่นเป็นแค่ข่าวลือนะ ขอย้ำอีกครั้งว่ามันยังไม่มีเรื่องใหม่อะไรให้ต้องมาพูดถึง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ